ยอดนะ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับทามาสเตอร์นี่มาอยู่กับ
ตอนนี้
map ฟาร์ม EP ที่2นะทุกคน
เอามาเก็บของก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปเก็บพืชพันธุ์ที่เรียกว่า เล็กตัสนะครับหรือว่าเล็กติสวะ
โอเคทุกคนเราได้เข้ามาในบ้านนะแล้วก็อยู่กับ นี่เช่นเคยนะ
นี่
คนเดิมคนเดิมนะ
ผมดับเบิลยูนะครับผม 1430ตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่102คนนะครับผมไปถึง200กันครับทุกคน
ฝากช่องกันด้วยฝากช่องกันด้วยนะฮะ ผม30แล้วดันนะช่วยกันดันนะกดแชร์ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
ตอนนี้ครับผม เนี่ยผมเป็นเล้าหมูนะฮะมาเดินมาด้านซ้ายแล้วก็เป็นรังผึ้งนะครับ รังผึ้งนี้ที่ไม่มีผึ้งนะครับผม นี่ก็จะเป็นเล้าไก่นะครับผมครับ คุณนาย ที่ชื่อว่าอะไรวะ เอมิลี่นะครับผมที่อยู่ใน RV ป่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะ
อ๋อ เล่นเองตบเอง ไข่ไก่เนี่ย อนุญาตให้เป็นอาหารตั้งแต่ก่อน ประวัติศาสตร์หรือเปล่าผมไม่รู้ว่าผมแปลไม่ถูกนะครับผม
นี่เล้าไก่นะฮะท่านผู้ชม
เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมเราจะไป ทำการ เขาเรียกว่าอะไรวะเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ผลผลิตของเรานะครับ ที่ชื่อว่ากะหล่ำปลีหรือเปล่า
เดี๋ยวตัดไปตอนที่ไปเก็บเกี่ยวกันเลยนะฮะทุกคน
เราจะพาไปให้ดูเลยว่าอุปกรณ์มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม มันก็จะมี คือตอนนี้เราจัดอุปกรณ์ไว้ไม่ได้ real time นะครับ ข้าวเราโตแล้วเป็นไงไทม์สุดยอด โอเคอะไรวะ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ข้าวเราโตแล้ว สุดยอดเลยผลผลิต สุดยอด ข้าวโพดเราล่ะ ข้าวโพดเรา บางต้นนะ เอาละไทม์ แบตหมด <laughs> ไทม์ ได้เวลาที่ต้องเก็บเกี่ยวแล้ว
งั้นท่านผู้ชมคลิปนี้ผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะฮะ
ขายพืชพันธุ์ที่ตลาดเพื่อที่จะเป็นคนรวยเหรอไม่รู้เอาเลยไทม์ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนายเก็บเลย
แล้วใช้รถคันนี้นะคันเดิมเลยนะแต่
ใช่
ไปกัน
ครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีเก็บเกี่ยวทำไงเอาแบบจริงๆนะไม่ใช่แบบคราวที่แล้วนะ
ถางไปเลย
เขาบอกว่า
<laughs> แล้วก็
มะเขือเทศเนี่ย
เรากดตรงนั้น
ผลไม้
ก็ถางไปเลย
เป็นผลไม้แน่นอนเลย
ใช่ป่าววะ สอนผิดวิธี
แต่ก่อนที่เราจะ
<laughs> เอาไปดูกันตอนถ้าใครยังไม่ดูนะอย่าลืมไปดูด้วยนะฮะ
ไปเก็บตรงนู้นก่อนนู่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 น
เป็นไง
ตรงนู้นก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นข้าวโพด ไม่ใช่ตรงนี้ ข้างหน้าตรงนั้นน่ะต้นเล็กๆสีเขียว
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เบื่อ ถามได้เลย
ใช่ไถเลย
ไม่ได้แดกกูหรอก
เออ
นี่เหมือนคลิปที่แล้วนะใครยังไม่ดูไปดูด้วย
แล้วก็เก็บข้าว อย่าชน เก็บข้าว โอ้โห โคตรแหลกเลย เก็บให้หมด เก็บให้หมด แค่นี้แหละแล้วเราก็จะไปขายพืชพันธุ์กันนะครับผม ตามมา เอาไป
ได้มาแล้ว
เดี๋ยวดูบนรถดิมันจะมีของอยู่ข้างในนี่ไงพืชพันธุ์ธัญญาหารเต็มเลย
มาเยอะนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปจะลากันนะฮะ
แล้วเราจะปลูกอะไรดีอะ ปลูกต้นกล้วยไหม
ว้าว
ฮะ
<coughs> เอาครับ
ปลูกต้นกล้วยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปลูกต้นกล้วยนะครับผม ก็คือ รถปลูกอยู่ไหนวะทำ รถคันสีดำ รถคันสีดำคันสีดำคันสีดำ ถ้ารถคันสีดำอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ไปเอารถก่อนแป๊บนึง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ตัวสีดำแบบไหน
ฮะรถคันสีดำเนี่ยตดทำไมเนี่ย
ใคร
รถคันสีดำที่เอาไว้ไถนา เอาไว้หว่านเมล็ดอะ
มีปะ
ไปเอามาจากไหนอะ
เจอตรงที่รถใหญ่ทับ ช่วยคนขี่ทับเองอะ
สอนวิธีการปลูกนะครับ
มาแล้วนะครับผม
นี่นะครับผมวิธีการปลูกก็คือเรากดย่อนะครับผมแล้วก็มันจะมีคำว่า reload plant seed ไว้นะครับแล้วเราก็กดไปเลยปึ๊บจนกว่ามันจะขึ้นว่าอะไรวะ ทำไมมันไม่ reload
ว้าว
เอ้า พี่เอาออกเหรอ
<laughs> ใช่ <laughs>
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แต่แล้ว
ไม่เอาใหม่ไม่ นะครับผมหรือว่ากล้องกดตรงนี้วะ หรือว่ากดในเครื่องเนี้ยตรงเนี้ยประมาณเนี้ย
เอาออก
ทำยังไงวะลืมแล้ว แป๊บหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่ความพยายามต้องมีนะครับผมกดตรงนี้หรือเปล่า ใช่อันนี้ป่าวะเนี่ยที่หว่านเมล็ด ใช่ป่ะ
A few moments later.
มันไม่ได้เราก็ปลูกเลยมันลงไปเองเลยนะครับผม
โอ้ยครับผมสรุปมันคือไม่ได้นะท่านผู้ชม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
งงนะ
ตัวอะไรอ่ะ
เราก็เลยต้องปลูกกับมือเลยนะท่านผู้ชม
เฮ้ยควายมันตามมา
ปลูกกันเลยนะฮะ ปลูกไหนดีครับ
ปลูกลงไปเลยปลูกลงไปเลย ปลูกลงไปเลย
ปลูกลงไปเลยผมมีอันเดียวเองนะที่เหลือเขาให้เขาปลูกเองละกัน เรามาดูระหว่างเขาปลูกเลยนะ
นี่แหละครับประมาณนี้ อ่าฮะเสร็จแล้วเราเก็บข้าวไปแล้วนะครับผมเราสามารถขายได้ที่ตลาดนะครับผม
ปลูกแค่นี้เองเหรอ
คือ
ใช่
ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดนะฮะ part นี้ก็น่าจะสั้นๆแหละเพราะว่า น่าจะวันนี้น่าจะทำสัก2คลิปนะครับผม เพราะว่า part นี้คือ เราจะ
จริงๆแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มันแค่ปลูกไปไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีให้ท่านผู้ชมดู
จริงแต่ คือมัน ใช่มันไม่มีอะไรจะทำแล้วไง part นี้ก็ไม่รู้ว่า part หน้าจะจบหรือว่า part นี้จะจบนะเราไม่มีเป้าหมายไงเขาไม่มี tutorial ให้แบบเยอะแยะอะไรมากมาย แต่ที่รู้คือ นี่แหละประมาณนี้นะครับผม งั้นสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปก่อนแล้วกัน สั้นๆนะครับผมมารีวิวให้ดูนะครับผม
ใช
คือเราก็สามารถจะปลูกอะไรเองได้นะให้เลือกปลูก
่ จริงๆมันก็สนุกนะแต่ผมไม่รู้จะ
แต่ถ้าอยากให้ท่านผู้ชมอยากให้เราทำอะไรอ่ะ คอมเมนต์ไว้เลยเราจะได้ไม่จบ EP นี้ หรือว่าจะไปจบ EP หน้านะครับผม
อาจจะมี3 EP นะไม่แน่
สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันนะครับผม
ครับผม
บ๊ายบาย
บายครับผมบาย
ถ้าเต้นมันกดยังไงวะ
ขอบายด้วย
บ๊ายบาย
โอเคครับ
บ๊ายบายครับ
จบไปแล้วนะครับกับ EP นี้นะ EP ที่2นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากก็พามาดูรีวิวแมปนะฮะ ก็ฝากช่องกันด้วยนะฮะกับ ช่อง
ดันโนอยู่
แตนโยนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับผมกดไลค์ด้วยนะกดแชร์ด้วย ถ้าเกิดอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะผู้ชม ไปเลย